สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกทุกท่านนะครับ FC เพชรอยู่ที่ไหนมันก็คือเพชร พร้อมที่จะส่องแสงเจิดจ้าได้ทุกเวลาเมื่อต้องแสง ไม่ว่าจะอยู่ในโคลนตมก็ตามนะครับ FC ทุกท่าน เนื้อในตนคือเพชรยังไงยังไงก็คือเพชรวันยังค่ำนะครับ พร้อมที่จะพิสูจน์ เวลาใดก็ตามเมื่อแสงต้องส่องถึง เพชรย่อมประกายแสงเจิดจ้าระยิบระยับโดยทันทีนะครับ FC เช่นเดียวกับบอสวิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เขาก็ไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวที่อบอุ่น เพราะครอบครัวแตกแยกในวัยเด็ก แต่ความที่ครอบครัวแตกแยกก็ไม่สามารถทำลายความเป็นเพชรของเขาได้เลยนะครับ FC ทุกๆท่าน เพราะว่าทุกวันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขาคือเพชรแท้จริงๆนะครับ เขาคือเพชรแท้นะครับ โดยเพจสายใยแห่งรัก ได้โพสต์ข้อความลงในเพจของตนเองนะครับ โดยมีข้อความว่าฟ้ามีตาจริงๆ เมื่อเวลาผ่านไป ความจริงทุกอย่างย่อมถูกเปิดเผย ไม่ช้าก็เร็ว คนดีๆ อย่างบอสวิก เทวดาฟ้าดินย่อมมองเห็น คนดีฟ้าดินย่อมคุ้มครองเสมอ คิดดีทำดีย่อมได้ดี คนดีของ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ แล้วก็ได้แชร์โพสต์ของเพจนิกกี้ขยี้ข่าว ในบทความของนิกกี้เปิดใจนะครับ เผยถึงสาเหตุตอนที่นิกกี้ขยี้ข่าวได้รับบทเป็นเดอะแบกนะครับ ตอนที่นิกกี้ขยี้ข่าวเป็นเดอะแบกอยู่นั้นว่าตนเองถูกโจมตีหนักมากนะครับ สารพัดจนปัจจุบันถึงได้ตาสว่างเมื่อรู้ความจริงทั้งหมดนะครับ FC ทุกท่าน ตอนนิกกี้เป็นเดอะแบกบอกตรงๆ หลายๆ คนเตือนหนักมาก เพราะกี้ก็เป็นอีกคนที่มีคนมีปมเรื่องการโดนหักหลังและนอกใจ มันเจ็บมันเสียใจ ความรู้สึกนั้นเข้าใจดี แต่พยายามหาเหตุผลเพื่อแบกอีกคน จริงๆ คือเกลียดมากเมียน้อยชู้มือที่สาม แต่เพียงเพราะคำว่าสงสารเห็นใจลูกผู้หญิงเหมือนกัน เลยไม่สาบและออกมาปกป้อง ถึงเพจจะโดนแขวนจากอีกฝั่ง จะโดนด่าทัวร์ลงหนัก ก็ยังหาเหตุผล ปกป้อง และสงสารที่สุดคือเด็กสองคนที่ได้รับผลกระทบจากดราม่าและพยายามเตือนทุกฝ่ายให้หาข้อยุติ แต่คำเตือนของนิกกี้ก็ไร้ผล เพราะประเด็นมันลุกลามไปเรื่อยๆ จนมาตาสว่างกรณีดราม่าบอยแอน ที่เขาเอาแชทเก่ามาโพสต์ โดยให้เหตุผลว่าเพิ่งจะเห็นทัวร์ลงหลายคน เพราะแบก รวมถึงทัวร์ลงเพจด้วย แต่ไม่เคยเห็นคนที่เราแบกออกมาปกป้องหรือขอบคุณ ตัดภาพไปที่ดราม่าครั้งนั้น นิกกี้สาปบิ๊กหนักมาก นางไลฟ์สดตอนลงเครื่อง ห้ามแฟนคลับว่าอย่าไปด่าใคร รวมถึงเพจข่าว ให้ทุกคนอยู่ในพื้นที่ตัวเอง นางจะพัฒนาและโฟกัสที่งาน กี้เลยหยุดสาป และเราดูว่านางจะยังไงต่อ แล้วคือวันหนึ่ง เป็นนักธุรกิจสองคนมาเจอนิกกี้ บิ๊กรู้เลยฝากผู้ใหญ่สองคน ว่าบิ๊กไม่มีอะไรกับแม่นิกกี้นะ ขอฝากขอโทษและขอบคุณแม่นิกกี้ด้วย ที่แนะนำ ถ้ามีโอกาสมาขอนแก่นเรียนเชิญที่ร้านได้ แล้วบอกนักธุรกิจสองคนนี้ ยังมีอีกสองสามคนก็มาคุยเรื่องบิ๊กกับนิกกี้ ซึ่งเขาก็อธิบาย นิกกี้บอกตอนนี้นิกกี้ไม่มีอะไรกับน้องนะ น้องมันเก่งยอมรับเลย พัฒนาตัวเอง ปรับปรุงเยอะมาก อะไรที่นิกกี้เคยพูดไปนางปรับหมด บิ๊กไม่เคยก้าวร้าวหรือแซะกี้ 2-3 วันที่ผ่านมา นิกกี้และอีเซียม LV3 อีแฉบวกหมด ไม่สน V3 ตลาดล่างอัปเกรด เราสามเพจได้คุยกันว่า เราสาปบิ๊กหนักมาก นางไม่เคยมั่นหน้าหรือเฟียสใส่สักครั้ง แถมมาขอโทษและขอบคุณด้วย เราควรเปิดใจมองกว้างๆ ดูกัน แฮชแท็ก ตอนนี้แฟนคลับกี้ก็สาปกี้เยอะที่สุด แฮชแท็ก ตอนนี้แฟนคลับกี้ก็สาปกี้เยอะที่เป็นเดอะแบก ก็อยากขอโทษแฟนคลับบิ๊ก ขอโทษบิ๊กที่ผ่านมา ถ้านิกกี้ใช้คำพูดอะไรที่แรงๆ กระทบจิตใจทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ น้อมรับผิดทุกประการค่ะ ด่าได้ค่ะ นี่แหละครับ FC ทุกๆ ท่าน ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนจริงๆ นะครับ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ เมื่อเมฆหมอกครึ้มได้เลือนผ่านไป ความสว่างไสวก็ตามมา ความประพฤติหรือว่าการกระทำใดๆ ก็ตามของบุคคล ไม่ว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ไม่ช้าไม่นานสังคมย่อมมองเห็น ถึงพฤติกรรมต่างๆ ที่ได้แสดงออกมาให้สังคมได้รับรู้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างสังคมก็จะตัดสินเองนะครับ FC ทุกๆ ท่าน